ที่เราจะไปเนี่ยครับอำเภอป่าโมกตำบลโรงช้างน้ำท่วมหนักมากเอฟตอนนี้ชาวบ้านเนี่ยอพยพมาอยู่ริมถนนหมดแล้วมีผู้ป่วยติดเตียงมีเด็กมีผู้หญิงมีคนชราแล้วก็
ครับ
มีสัตว์เลี้ยงด้วย ที่เขาอยู่กันไม่ได้อพยพระดับหน้าอกมิดคอ
โอ้โห พวกเราชาวออฟโรดทางหลวงประเทศไทยเนี่ยยินดีช่วยเหลือทุกคนชาวออฟโรดไม่ทิ้งกันครับ อันนี้ก็เป็นข้าวกล่องนะฮะ ที่เราจะเอาไปแจกให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับไปถึงก็สามารถทานได้เลยเรามีทั้งข้าวกล่องพร้อมทานนะครับแล้วก็มีพวกอาหารแห้ง อาหารกระป๋องนะฮะเครื่องอุปโภคบริโภคที่จะไปมอบให้กับคนที่ประสบภัยน้ำท่วมนะครับผม วันนี้เราจะไปอ่างทอง
ใช่เราจะไปอ่างทอง
ทำไมถึงเลือกอ่างทอง
อ่าที่เราจะไปเนี่ยครับอำเภอป่าโมกตำบลโรงช้างน้ำท่วมหนักมากเอฟ
อืม
ระดับเขาสายแจ้งมาว่าระดับเอว
คือลึกสุดไงคือที่เอว
ถึงหน้าอกระดับอ่าใช่ใช่ครับแต่ถ้าลึกเข้าไปข้างในเลยที่เขาอยู่กันไม่ได้อพยพระดับหน้าอกมิดคอเรามีคนที่อยู่ที่นู่นเป็นชาวบ้านที่อยู่ที่นู่นเลยซึ่งเป็นครอบครัวของสมาชิกเรานี่แหละเขาก็ให้ข้อมูลมาแล้วก็สมาชิกเราก็ไปลงพื้นที่สำรวจมาด้วยตัวเองเลย
อ๋อลึกสุดนี่คือหน้าอกเลยนะฮะ โอ้โห ครับ อ่า ประมาณสักกี่หลังคาเรือนได้ครับ
สองร้อยกว่าหลังคาเรือนมีผู้ป่วยติดเตียงมีเด็กมีผู้หญิงมีคนชราแล้วก็
ครับ
มีสัตว์เลี้ยงด้วย
คือวันนี้อยากให้ทุกคนได้ติดตามกันเราจะได้เห็นภาพในการที่ทีมเครือข่ายออฟโรดทางหลวงประเทศไทยเนี่ยนะครับไปลงพื้นที่ช่วยเหลือคนที่ประสบความเดือดร้อน
ใช่ ครับ
ซึ่งมันจะต้องมีแบบแผนมีแผนการนะ
มิใช่เราต้องมีการวางแผน
คือไม่ใช่เราดุ่มๆไป
หาไม่ไม่เราต้องวางแผนเราต้องศึกษาข้อมูลต้องศึกษาพื้นที่
ครับผม อ่า ครับ
ศึกษาว่าในพื้นที่น้ำเชี่ยวขนาดไหนน้ำเยอะขนาดไหนระบบไฟตัดหรือยังอะไรต่างๆพวกนี้
อืม ครับรถเราเข้าไปได้แค่ไหนยังไง
ใช่แล้วรถเราเข้าไปถึงแค่ไหน
ฮะ ทุกอย่างอยู่บนพื้นฐานของความปลอดภัย
ของความปลอดภัย
ครับ ซึ่งวันนี้เราเป็นหน่วยเฉพาะกิจชื่อว่าหน่วยตอบโต้ภัยพิบัติ
ใช่ ตอบโต้ภัยพิบัติเครือข่ายออฟโรดทางหลวงประเทศไทย
ครับผม อ๋อเหมือนกับว่าเป็นหน่วยเร็วว่ะเป็นหน่วยหน้าด่าน
ครับ ทุก ใช่เป็นหน่วยเคลื่อนที่เร็วทุกทุกครั้งที่เกิดภัยพิบัติถ้าเรารู้เราจะไป
ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าที่ว่าการอำเภอลำลูกกาหลังเก่าจากตรงนี้เดี๋ยวเราเคลื่อนขบวนแล้วเราก็จะขึ้นมอเตอร์เวย์เราจะใช้สายเอเชีย
ครับผม
ก็มุ่งหน้าเข้าอำเภอป่าโมกเลยแล้วเดี๋ยวจะมีสมาชิกที่ไปสมทบรายทาง
อ่า
นะครับจากอยุธยา
ครับ
จากบางบัวทองจากหลายๆที่ก็จะสมทบเป็นขบวนวิ่งเข้าไป
ตอนนี้นะฮะเราก็มาอยู่ที่จุดรวมพลจุดที่สอง
ใช่ครับ
ครับเป็นปั๊มปตท
ที่ปั๊มปตท
ครับผมอันนี้เรามาแวะทำอะไรฮะ
เรามาแวะเช็คความเรียบร้อยของรถแล้วก็เช็คเรื่องระบบสัญญาณไฟ
ครับ
เราจะขออนุญาตใช้สัญญาณไฟวับวาบ
อ๋อ
อันนี้เราต้องแจ้งนะครับในการเดินทางเราก็แจ้งตำรวจทางหลวงนะครับตำรวจในพื้นที่ว่าเราจะมีขบวนใช้รถประมาณกี่คันจะเดินทางจากไหนไปไหนภายในรถเราก็จะมีการสื่อสารที่ประสานงานระหว่างรถทุกคัน
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
ในขบวนเราก็ใช้ระบบเซลโล่แล้วก็ใช้วิทยุวอแดงที่เขาเรียกกันวอแดงอะครับวิทยุเครื่องแดงเป็นญาติประชาชน
ครับผม ครับผมนี่ก็คือขั้นตอนหนึ่งในแผนการ
นะครับ ในแผนของการเดินทางลงพื้นที่
สำหรับการเดินทางซึ่งสำคัญมาก
สำคัญมากครับสำคัญมาก
นะครับการเดินทางเนี่ยน้าหมูเคยบอกผมว่าสำคัญที่สุดเพราะว่าของจะไปถึงไม่ถึงเนี่ยมันอยู่ที่ตอนเดินทางนี่แหละ
ใช่ครับ อยู่ที่การเดินทางใช่สำคัญเลยต้องปฏิบัติตามกฎจราจร
ครับ อืม อ่าตอนนี้นะฮะงานเข้า
แค่ แค่ระเบิด
คือ อ่า
แค่แค่ยางรั่วกับยางระเบิดยางรั่วไปเส้นหนึ่งระเบิดไปเส้นหนึ่ง เส้นระเบิด
เขาบอกไงคนจะทำความดีมันจะมีมารมาผจญ
ใช่ครับ
และแผนนะฮะเป็นรองประธานเครือข่ายออฟโรดทางหลวงประเทศไทย
ครับ
แล้วก็ทำรถออฟโรดด้วยคุณแผนแต่งรถ
ใช่ ใช่ใช่ครับ
นะและแผนเกิดอะไรขึ้น
อันนี้ไอ้เส้นแรกคือรั่วก่อน
ครับ
เพราะว่ามันใช้มาหลายงานมากแต่แล้วเอาอีกนี่ยางอะไรระเบิดเลย
<laughs> กระจุยเลยอ่ะเนี่ยเพราะฉะนั้นพวกยางสำรองเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะเดินทางไกลหรือว่าไปไหนก็ตามควรจะมีติดเอาไว้นะครับผม เรียบร้อยนะฮะเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับขอบคุณปั๊มปตทด้วยนะฮะเอื้อเฟื้อสถานที่เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อ ไปกันต่อครับไป ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ในพื้นที่ชุมชนสำเภาลอยเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหน้ำนี่ไม่ใช่ย่อยๆเลยนะเนี่ยลองดูนะมองไปอย่างเงี้ยไม่รู้เลยอะว่าตรงไหนถนนตรงไหนน้ำอ่าอ่ามาดูน้ำมันเอ่อจากคลองขึ้นมาบนนี้
ไม่รู้เลยใช่ใช่เนี่ยเลยจากแนวต้นไม้ไปนี่คือคลอง ใช่ใช่ครับรถเล็กเข้าไม่ได้แล้วล่ะ
ครับระหว่างทางเข้ามานะหมูจะเห็นเลยชาวบ้านก็มีเอารถไปแอบ
เอารถไปแอบจอดหลบไว้
ในที่สูง ครับสุนงสุนัขก็ไปอยู่รวมกันตรงทางโหน่าเห็นใจมากเลยอ่ะ
นะครับ ใช่ใช่แล้วเราจะเห็นเขาทำเขื่อนดินกั้นไว้ระดับสูงมาก
ครับ อ่าฮะ
ถ้าเราไปยืนเนี่ยจากพื้นถนนนี่ก็น่าจะระดับคอ
ครับ
แล้วมีบางส่วนเมื่อกี้เราขับผ่านใช่ไหมน้ำมันทะลักออกมาแล้ว
อืมทะลักออกมามันไหลออกมาตลอดคือน้ำเนี่ยมันพร้อมจะไปทุกซอกทุกมุมนะฮะ
มันไหลแล้วนี่ ใช่แล้วนี่ความแรงของน้ำจะมองเห็นว่าน้ำมันไหลตลอดนะครับเนี่ย
ครับ นี่คือจุดที่ถือว่าดีที่สุดแล้วนะยังอยู่ขนาดนี้เลยอ่ะข้างในนี่คือหน้าอกอะฮะ
หน้าอก
น้าหมูแผนการเป็นไงฮะวันนี้
ก็ รถออฟโรดเนี่ยเมื่อกี้คุยกับทางผู้นำชุมชนแล้วบอกจะก็เข้าลำบากเหมือนกันก็เลย ทางนี้เดี๋ยวเราจะแจกตรงนี้แล้วก็จะให้ชาวบ้านเนี่ยชาวบ้านเขาจะมีเรือกันเป็นส่วนใหญ่
อ๋อเข้าใจ
พื้นที่เขาก็จะพายเรือออกมารับทีนี้
อืม
การจัดการที่เนี่ยค่อนข้างดี
ครับผม
นะผู้นำชุมชนเขาจัดการเรื่องความเป็นระเบียบในการออกมารับเพราะฉะนั้นเขาแจกคูปองเราก็ไม่ต้องกลัวว่าจะซ้ำจะซ้ำซ้อนนะครับมารวมกัน
ครับ อ่าครับผมครับ นอกเหนือจากกลุ่มออฟโรดทางหลวงแห่งประเทศไทยแล้วเนี่ยยังมีมาจากสายอื่นอีก
มาจากสายอื่นอีกมีทางนี้เป็นโรตารี่ครับโรตารี่เมืองวิเศษชัยชาญอาจารย์ปุ้มนะอาจารย์ปุ้มเป็นนายกก่อตั้งแล้วก็นี่เป็นท่านคณะกรรมการบริหารโรตารี่ทั้งนั้นเลยมาจาก
ครับผมโรตารี่สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผม อ๋อครับผม
เมืองวิเศษชัยชาญ
เหรอฮะ ตอนนี้เราก็ทยอยเอาของลงมาแล้วนี่คือข้าวสองร้อยกว่าชุดนะฮะ
อ่าเราของมาเลย ครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีถุงยางชีพ
อันนี้เป็นถุงยังชีพนะฮะ
อันนี้เป็นถุงยางชีพที่เราแพ็คมา
เดี๋ยวขอดูหน่อยว่ามีอะไรบ้างขออนุญาตนะนะหมูนะ
อ่าครับครับรีบแกะเลย
เผื่อเผื่อว่าใครที่อยากจะไปช่วยทางไหนเนี่ยจะได้รู้ว่าควรจะมีอะไรบ้างอ่า
อ่านี่แกะให้ผู้ชมดู ใช่ควรจะมีอะไรบ้างครับหนึ่งเลยครับ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอันนี้ง่ายต่อการปรุงปลากระป๋องนะครับ
ครับ <laughs> แล้วก็ข้าวสาร
ข้าวสารหนึ่งกิโลอันนี้คือสิ่งที่จำเป็นแล้วพร้อมกับน้ำดื่มเราจะมีน้ำดื่มให้ครัวเรือนละสองแพ็ค
นี่ หนึ่งแพ็ค อ๋อสองแพ็คต่อหนึ่งครัวเรือน
สองแพ็คใช่ครับเพราะน้ำดื่มนี่จำเป็นมากยาสามัญประจำบ้านก็จะแยกแจกแยก
ครับผม ครับ อ๋อเราแยกมาแล้วเราก็มี
แน่มา แล้วก็เป็นอาหารปรุงสุกพร้อมรับประทานอาหารปรุงสุกก็จะได้ผัดกะเพราไก่นะมุสลิมทานได้จริงๆอ่ะตั้งใจว่าจะไปทำในพื้นที่แต่ทีเนี้ยมานั่งคิดแล้วว่าถ้าไปในพื้นที่สถานที่มันไม่อำนวย
อาหารพร้อมทานเลยครับ ครับ อ๋อ ครับ ฮะ ไม่สะดวก เข้าใจ
น้ำท่วมอย่างเงี้ยเราไปตั้งโรงครัวลำบาก
ฮะ อ๋อ
เราก็สละเวลาทำกันเลยครับเมื่อคืนก็ไม่ได้หลับได้นอนสมาชิกก็มานั่งทำนั่งแพ็คนั่งใส่ถุงใส่กล่องกัน
ครับ อ๋อ เดี๋ยวทุกคนจะมารับตรงนี้
จะมารับตรงนี้จะมารับตรงนี้
เพื่อความเป็นระเบียบนะฮะ
ครับ
เราก็ไม่ต้องเข้าไปในพื้นที่ด้วยบางทีเข้าไปเดี๋ยวเผื่อน้ำเนื้อมันอาจจะไหลเข้าไปในบ้าน
ใช่ อันตรายเราไม่เห็นทางเราไม่ชำนาญทางด้วย
ครับ
ก็คุยปรึกษาท่านนายกท่านนายกบอกว่า
อ่า ครับ
เดี๋ยวออกมารับตรงนี้ดีกว่าหาท่านนายกอบต
ครับ เนี่ยพอเรามีผู้นำที่ที่แบบที่เก่งนะมีวิสัยทัศน์ที่ดีเนี่ยก็จะเป็นระเบียบแบบนี้แหละ
โรงช้าง ก็จะเป็นระเบียบครับ
ครับผม รับข้าวยังรับข้าวยังฮะรับข้าวก่อนพี่รับข้าวก่อน หนึ่งใบนะโอเคครับขอบคุณรับน้ำทางด้านนู้นต่อเลยนะครับกี่ใบครับแม่กี่ใบเอามาให้ผมแม่ สี่ใบสี่ใบ step ของที่นี่นะฮะคือคนในชุมชนเขาจะมาต่อคิวกันนะฮะแล้วก็จะมีบัตรคิวแบบนี้กี่คนสี่ใบอ่า อย่างบ้านเนี่ยสี่ใบคือสี่ครัวเรือนนะฮะสี่ครัวเรือนแล้วก็ให้สี่ถุงเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ขอบคุณครับพี่มีมีหมามีแมวไหมที่บ้าน
มีแมวจ้ะ
ไปเอาอาหารสุนัขได้อาหารแมวได้นะฮะแล้วก็ไปรับน้ำด้วยทางด้านนู้นครับผม นี่เป็นระเบียบเรียบร้อยเขาจัดการดีมากนะฮะอันนี้ก็คือคนก็ทยอยมาเรื่อยๆกี่ใบครับ ห้าใบ นี่นะฮะเป็นโซนที่ให้อาหารสำหรับคนที่บ้านมีแมวมีสุนัขนะครับ ก็จะมีอาหารแมวอาหารสุนัขมาประมาณหนึ่งแล้วก็แบ่งใส่ถุงไปนะฮะตามจำนวนของหมาหรือว่าแมวที่เลี้ยงไว้ที่บ้านนะครับผม หมาแมวก็หิวเป็น มีกี่ตัวแม่ ตัวเดียวตัวเดียวรอแป๊บนึงนะแม่นะ ตอนนี้นะครับชาวบ้านหลายๆคนก็กำลังทยอยเดินกลับบ้านตัวเองนะครับเพราะว่าหลังจากมารับของที่เรานำมามอบให้แล้วนะครับผมรู้สึกได้นะว่าเขามีความสุขและเขาก็ขอบคุณพวกเราที่นำของไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้อุปโภคบริโภคมามอบให้ในวันนี้ หลายๆคนนะครับถึงแม้ว่าบ้านเนี่ยจะประสบปัญหากับอุทกภัยนะครับข้าวของเสียหายแต่ว่าเขาก็ยังมีรอยยิ้มให้เห็นนะครับเวลาที่ได้มาพบเจอพวกเราเนี่ยตอนนี้กำลังเดินกัน <laughs> ครับผม ครับนี่ ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ดูที่หลังนะ รักษาบ้านก่อนขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่แหละครับความน่ารักของคนในชุมชนที่นี่นะครับวันนี้ไม่ได้มีแต่เฉพาะหมู่หนึ่งนะครับก็จะมีหมู่ข้างเคียงที่ไม่สามารถเดินทางมาได้แล้วก็บ้านเขาเนี่ยได้รับความเดือดร้อนหนักมากก็มีการมารับเผื่อกันแบ่งปันกันไปหลายๆคนที่สามารถเดินทางมาได้ก็เดินทางมารับด้วยตัวเองนะครับนี่คือภาพบรรยากาศในสถานที่จริงตอนนี้ระดับน้ำก็ถือได้ว่ายังน่าเป็นห่วง นะครับอยู่ที่ประมาณครึ่งหน้าแข้งของผมนะครับซึ่งเป็นจุดที่ตื้นที่สุดตอนนี้นะข้างในเนี่ยจะลึกกว่านี้นะครับต้องใช้เรือพายเข้าไป ตรงนี้นะน้ำแบบไหลแรงมากเวลาเดินเนี่ยต้องต้านน้ำเลยครับกระแสน้ำมันมาทางนี้เพราะว่าตรงนี้เป็นที่ต่ำคือปริมาณน้ำมันมันเพิ่มขึ้นทุกวันมันเอาแน่เอานอนไม่ได้เลยนะฮะ น้ำแรงมาก เนี่ยเหมือนมันแรงมากกว่าเดิมอะแกเข็นมาแกเข็นมาไม่ได้หรอกคนเดียว นี่ถ้าแม่ก็ต้องเข็นกลับคนเดียวนี่ไม่อยากคิดเลย ตอนนี้นะฮะเราก็มาอยู่ที่ศาลาคือพี่โอเล่นี่เป็นหัวหน้าทีมตอบโต้ภัยพิบัติของออฟโรดทางหลวงประเทศไทยนะตอนนี้เรามาเอาของมาให้ใครฮะ
ให้ผู้ป่วยครับติดเตียง
อ๋อไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
อ๋อใช่ใช่ครับ
ครับ แล้วก็ที่สำคัญเตียงเขาเนี่ยที่มีอยู่ก็น่าจะใช้งานไม่ได้แล้วนะโดนน้ำ
ประมาณใช่ใช่ใช่
โดนน้ำเปียกไปแล้วอ่ะ
เขาอพยพมาบนศาลาของหมู่บ้านด้วย
คือ อ๋อก็คือตรงจุดนี้ถูกไหมฮะ
บ้าน ใช่ใช่ครับใช่
ครับ อันนี้ก็เป็นศาลาคือดูสังเกตนะมีทั้งคนมีทั้งสัตว์
ใช่ครับใช่
ที่หนีน้ำมาพึ่งพาศาลาแห่งนี้นะครับผม
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราเอาไปมอบให้เขากันนะครับผม พี่สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ เอาเอาที่นอนมาให้นะพี่นะ ก็วันนี้ออฟโรดทางหลวงประเทศไทยเอาที่นอนมาให้นะพี่นะจะได้นอนสบายๆหน่อย ครับที่ที่บ้านเป็นไงเยอะท่วม
โอ้โหมิดหลังหนูอยู่ข้างใน
อ๋อข้างในที่มันต่ำนะ
แล้วขึ้นมาอยู่นี่นะน้ำขึ้นมายันบนนี้เลยนะแล้วมัน
ใช่ครับใช่
โอ้เหรอ
ก็ลงดีนะขึ้นมายันขอบนู้นเลยนะ
โอ้เหรอเขาเขาพี่บอกว่าน้ำขึ้นมาถึงบนขอบศาลานี่เลยอ่ะ
จริง
แล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นมาอีกไหม
ไม่รู้
ลุ้นต้องลุ้นถูกป่ะ ก็ขอขอให้ดีขึ้นไวๆนะพี่นะครับผมช่วงนี้อดทนไปก่อนครับสู้ๆครับผมครับคุณอา
ครับสู้ๆนะครับ
ตอนนี้ก็มาอยู่กับพี่แนนนะครับเป็นคนในชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
พี่แนนพี่แนนดูแลหมาอยู่
ใช่ค่ะเห็นนะ
มีฝั่งที่อยู่น่าสงสาร
มีฝั่งนี้อีก
น่าสงสารจังเลยอ่ะ
ตอนน้ำขึ้นลอยตุ้งแดงตุ้งแดงใส่กระมังเนี่ย
โอ้เหรอฮะแล้วแล้วช่วยได้ครบทุกตัวไหมพี่นี่ไง
อืม ไม่ตายมีแม่มันตายใต้ถุนเนี่ยเอาออกไม่ได้ตัวหนึ่ง
โอ้ตายแล้ว โอ้
แล้วก็ได้ลูกมาแค่สี่ตัวเนี่ยน่าจะเป็นตัวดำๆขาวๆที่งมขึ้นเอาไปดำน้ำเอาขึ้นมา
คนที่ไปดำน้ำเอาขึ้นมาเลยเหรอฮะเนี่ย
แฟนหนูเขาเอาท่อน่ะสายยางเขียวๆตรงนั้นน่ะ
โอ้
ความอมไปในปากเอาไว้ข้างบนอันนึงแล้วก็ดำไปเอาลูกหมา
โอ้พี่สาธุเลยขอบคุณแฟนพี่มากนะเนี่ย
อืม
คือสุนัขตัวเล็กเนี่ยมันช่วยตัวเองไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าแต่ตัวเล็กเลยเห็นพี่แนนบอกมีมีเป็นแม่ก็เสียชีวิต
ใช่ แม่มัน แม่มันออกไม่ได้พี่มันมันตื่นคนมั้งไงไม่รู้
นะ โอ้ อืมอืมก่อนที่ทีมออฟโรดทางหลวงประเทศไทยจะเข้ามาลำบากไหม
ลำบาก
ครับ
หมาคนด้วยทั้งหมาด้วยเนี่ยบ้านกับน้ำท่วมโอ้
เออ ครับจะออกไปซื้อของก็ลำบากถูกไหมพี่
ใช่เขาก็ท่วมกันหมดพี่ไปซื้อที่ไหนอ่ะ
โอ้โอ้โอ้ฮะแล้วมีใครเข้ามาบ้างไหมนอกจากกลุ่มพวกผมแล้วเนี่ย
มีของพระราชทานค่ะ
โอ้ครับผมครับสาธุนะท่านก็เอาถุงพระราชทานมาให้ครับผมอันนั้นมาเร็วเลย
อ๋อประชาทานใช่ มาให้ แล้วก็มีของ
ครับ
มูลที่ปอติ๊กตึงในที่ว่ามาแจกข้าวอยู่พักหนึ่ง
ครับผมอ่า
จำชื่อไม่ได้
ครับ
ข้าวกล่องดีมากอืมใช่
หลายๆหน่วยงานก็ช่วยกันนะครับผมหน่วยงานอื่นหลายๆคนที่ดูอยู่นะครับหากคุณมีความพร้อมสามารถมาได้เลย
ใช่ช่วย
นะ เออ
เยอะท่วมเยอะแล้วมั้งเขาว่าจะท่วมนานด้วย
เอาใจช่วยนะหลังจากนี้เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาดูกันว่าจะฟื้นฟูกันยังไง
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
นะช่วงนี้ให้ให้ผ่านพ้นไปก่อนพี่ พี่โอเล่เป็นไงเวลาไปลงพื้นที่เจอสถานการณ์แบบนี้
โอ้โฮ
น่าเห็นใจเนาะ
ลำบากใจมาก แล้วหลาย ๆอย่าง
อืม
สถานการณ์มันไม่เหมือนกันในแต่ละที่อะ
อืม
มัน บาง บาง บางทีเราเจอสถานการณ์เงี้ย เหมือน เหมือนไม่หนัก แต่ผลกระทบมันเยอะ บางทีเราทำกับข้าวมา ห้าร้อย เนี่ย แทบจะไม่พอหรอก บ้านหนึ่งตีสัก ห้าหก คน
ครับ
เราต้องทำแบบ หนึ่งพัน
อืมเผื่อไว้เลยเท่าหนึ่ง
หนึ่งพันเผื่อเลย เท่า เท่าตัวหนึ่งเพื่อมาแจก
ครับ
ขนาดนี้ยังแทบจะไม่เพียงพอเลยเพราะว่า
อืมเพราะเดี๋ยวบางคนนะอาจจะกินเยอะก็กินกล่องเดียวอาจจะไม่อิ่มอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ๆใช่ครับใช่
ครับเออหรือหรือเผื่อบางคนผมเห็นนะบางคนเนี่ย เอาข้าวกล่องไปไปแบ่งให้แบบให้ให้ให้สุนัขทานด้วยอ่ะ
ใช่ครับใช่
อืมเขาก็ยังมีสัตว์ที่เขาเป็นห่วงเนาะ
ใช่ครับ
ครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเอาของมาบริจาคก็แนะนำนะเบิ้ลเผื่อไปเลย
ใช่ๆ
นะจากประสบการณ์ของพี่โอเล่ที่ไปลงพื้นที่มา
ใช่ครับ
ครับผม
หนึ่ง เท่าตัว
อืมครับ
<chuckles>
นะก็วันนี้ถือได้ว่าเป็นไงบ้างพี่สถานการณ์วันนี้ที่เรามาช่วยเหลือชาวบ้าน
ก็ประสบความสำเร็จ
นะ
ไปส่วนหนึ่ง
เออ
ช่วยแบ่ง เบา
ครับ
ความเดือดร้อนได้เท่านี้
อืม
แต่ว่าทางของออฟโรดทางหลวงก็ก็คิดวางแผนไว้แล้วว่าถ้าน้ำลด
ช่วงนี้อืม อืม
เราจะกลับมาฟื้นฟูในที่ต่างๆที่เราเคยมาเช่นโรงเรียนวัดเราจะมาล้างเรามาจะเก็บห้องเก็บอะไรให้ให้กับนักเรียนสถานที่ที่เราเคยไป
อ๋อ ครับ อืมครับเลือกเอาสถานที่ที่สำคัญก่อนที่เป็นสถานที่ศูนย์กลางหรือเป็นสถานที่สาธารณะของชุมชนนั้นๆอย่างวัดเนี่ยสำคัญหลายๆคนยังไปพึ่งพาที่วัดได้โรงเรียนเด็กต้องเรียนหนังสือต่อนะฮะก็สามารถใช้โรงเรียนเป็นที่ในการแบบไปไปพึ่งพาไปอาศัยช่วงสถานการณ์น้ำท่วมได้
ประมาณนี้ ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
นะฮะหรือว่าสถานการณ์น้ำลดแล้วบ้านยังซ่อมไม่เสร็จก็ไปอาศัยที่วัดที่โรงเรียนได้
ถูกต้องครับ
นะฮะเอาละครับก็คนไทยไม่ทิ้งกันช่วยกันนะฮะ
ใช่ครับ
ตกปลาเหรอ
ครับผม
ตอนนี้นะฮะมาคุยกับพี่นิก
ครับผม
นะมาตกปลาใช่ป่ะ
ครับผม
เออเราเราอยู่อย่างนี้เราก็ต้องปรับตัวนะ
ใช่ครับก็ก็งานการทำไม่ได้ครับ
ก็คือเนี่ยทีนี้เขาก็ปรับตัวอยู่คือคือมันเครียดอะมันเครียดแหละ
ใช่ครับ ใช่ครับโอ้เครียดมากครับ
แต่เครียดมากไปมันทำอะไรไม่ได้เนาะ
ใช่ครับงานการตอนนี้ก็ไม่ได้ทำเลย
เออก็ต้อง อืมแล้วแล้วทางต้นสังกัดเขาเป็นไงเขาเขาเข้าใจไหมทาง
เข้าใจครับ เข้าใจเข้าใจ
เออก็ยังดีนะที่เขาเข้าใจนะ
ใช่ครับใช่
รู้ว่าเราแบบประสบปัญหาก็ ก็คือเดี๋ยวน้ำลดค่อยมาว่ากันใหม่ค่อยกลับมาทำงานขอดูเบ็ดหน่อยได้ไหม
ใช่ครับใช่ครับ เบ็ดทำขึ้นมาเองครับ
เหรอตรงปลายอะมันไม่เหมือนที่อื่น
มันเป็นตะข่ายครับ
อ๋อเหรอปกติเราจะเห็นเป็นตะขอเป็นเบ็ดมาถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทำไมทำเป็นอย่างนี้
คือว่าที่ว่าเนี่ยปลามันจะมากินเหยื่อตรงเนี้ยครับมันก็จะติด
ครับ อ๋อติดตะข่ายไปด้วยก็เหมือนระหว่านแหถูกไหมแต่ผสมกันเป็นเบ็ดเบ็ดผสมแห
มันจะติดไข่ใช่ครับ อ่าใช่ครับใช่ ใช่ผมใช่ครับ
เออเข้าใจทำนะโอเค
ครับครับผม
ขอให้ได้เยอะๆนะ
ครับผม ครับผม
<laughs> เอาใจช่วยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ น้าหมูครับสรุปภารกิจหน่อยวันนี้เป็นไงบ้าง
ก็วันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จ
ครับ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าหลังคาเรือนทั่วถึง
ครับ
ทั่วถึงแล้วก็เฉพาะหมู่หนึ่งนะครับที่เราตั้งใจมาแล้วก็ยังมีหมู่อื่นๆที่อยู่ใกล้เคียงเข้ามารับอาหารเราเตรียมมาเกือบสามร้อยชุดอาหารปรุงสุกหมด
อืม ที่อยู่ใกล้เคียงนะฮะ ครับ อืม
นะครับถุงยังชีพสองร้อยชุดหมด
ครับ
น้ำดื่มสี่ร้อยแพ็คหมดไปสามร้อยเหลืออีกร้อยหนึ่งแล้วก็มีนมเดี๋ยวเรา
ครับ
จะไปแจกเราจะไม่เอากลับเดี๋ยวเราแจกให้หมด
อ๋อคือเวลาที่น้าหมูไปไปทำภารกิจที่ไหนก็คือจะแจกของให้จบสิ้นไปเลย
ครับ แจกให้จบ
ถึงแม้ว่าในพื้นที่จะพอแล้วระหว่างทางก็แจกไป
พื้นที่พอแล้วระหว่างทางเดี๋ยวเรา มันมันจะมีที่เดือดร้อนเมื่อกี้เขาเพิ่งแจ้งมาอะไรวังแหวังวังแหอะไรสักอย่างเนี้ยที่อ่างทองเดี๋ยวเราไปเจอแล้วเราก็แจกไปหมดเลย
ครับ อืม ครับ ครับสมมุติว่าถ้าน้าหมูไปที่ใหม่ก็จะมีของชุดใหม่ไปทั้งหมดเลย
ให้หมดเลย ก็จะมีชุดใหม่อีกครับครับ
ครับผม ดูมาถึงตอนนี้หากว่าคนที่ดูคลิปอยู่อยากจะมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะครับเอาของมาบริจาคก็ดีหรือว่าอยากจะเป็นมาเป็นสมาชิกเครือข่ายออฟโรดทางหลวงประเทศไทยก็ดีทำยังไง
ครับ ก็ติดตามในเพจ Highway Off-Road นะครับเข้ามาเป็นเครือข่ายผู้ก่อการดีกับพวกเรามาร่วมทำความดีแบบนี้ครับจากประชาชนเพื่อประชาชนโดยปกติแล้วเนี่ยสมาชิกเราก็จะเป็นผู้ที่ใช้รถอยู่บนทางหลวงทั่วประเทศ
ครับ อืม ครับ ครับ อืม
สี่พัน กว่ารหัสที่ออกไปแล้ว
อืม
นั้นก็จะเห็นสติกเกอร์ติดท้ายรถข้างรถหน้ารถอะไรต่างๆแบบนี้เจอที่ไหน
ครับมีเลขรหัสอยู่
นะครับ
ครับ
เรียกได้เลย หรือไม่ก็แจ้งเข้าไปที่ตำรวจทางหลวงหนึ่งหนึ่งเก้าสามเดี๋ยวตำรวจทางหลวงก็จะประสานถึงพวกเราได้เราก็จะไปช่วยกัน
อืม ครับ น้าหมูครับ วันนี้มีมีผู้ใหญ่ใจดีคนไหนที่เราอยากจะขอบคุณไหม
ก็มีหลายหน่วยงานหลายเครือข่ายนะครับผู้ใหญ่ใจดีก็จะมีหมู่บ้านวราบดินทร์เป็นที่ที่ให้สถานที่เป็นศูนย์รับบริจาคเลยมีทีมลำลูกกาเราต้องรอด มีตลาดบ้านฟ้าปิยลมคลองหกลำลูกกาตลาดใหญ่ลำลูกกาคลองเจ็ด ตลาดนัดคลองแปดลำลูกกาอันนี้สนับสนุนพวกเป็นอาหารสด
ครับ
นะครับมาช่วยเราในการปรุงอาหารนำมาเลี้ยงพี่น้องประชาชนมีดร.เพ็ญจันทร์ล้อสีทองนะครับสมาพันธ์สตรีบำเพ็ญประโยชน์แห่งประเทศไทยมีคุณสมาธิจากเครือข่ายนักธุรกิจจิตอาสาร้านขุนแผนแต่งรถร้านอ้นหยีออฟโรดช็อปเครือข่ายอาสาดุสิตบริษัทผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมตราอูฐที่สนับสนุนที่นอนมาให้ผู้ป่วยนะครับมาให้คนชราถ้าท่านผู้ใหญ่ใจดีเนี่ย
อืม
ได้ดูคลิปนี้
อืม
เรานำมาส่งถึงมือแล้วนะครับ
ครับ
ถ้าท่านยังมีใจที่จะสนับสนุนแล้วก็ยังเห็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน เรายังรอรับอีกนะครับ
ครับผม และถึงแม้ว่าอนาคตน้ำจะลดลงไปแล้ว แต่เรายังมีในส่วนของการบริจาคที่จะเยียวยาก็ดี
ก็ต้องเยียวยาใช่เรามีการเยียวยา
หรือว่าการที่เราจะไปช่วยเด็กๆ ในโรงเรียนตระเวนชายแดน ในถิ่นทุรกันดารก็ดีอุปกรณ์การเรียนการสอนติดต่อเข้ามาได้เลย
ครับ ครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยรับรองถึงมือแน่นอนครับถึงมือแน่นอน
นะครับ อืมครับขอบคุณล่วงหน้านะขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ